เขาจะพาแม่ไปรับเงินผู้สูงอายุ
เขาไม่ได้กตัญญูเหมือนพี่เขา
ฉันเป็นนางข้าหลวงต้นห้องจะไม่ใช่แม่
ฮะ
เป็นนางข้าหลวงต้นห้องย่า
เลยะ
ย่า
อันนี้สงสัยไม่ต้องเข้ารั้วมหาลัยแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เข้ารั้วบางแคดีกว่า
ว่า
นี่ขอโทษคุณผู้หญิง
ทำไม
ถือมีดถืออะไรอาวุธกันมาเนี่ยต้องการอะไรไม่ทราบ
ฉันอยากจะฆ่า
เอา
ไอ้รามินขยองขยี
อุ้ย
ข้าพเจ้าเองให้นายเหลือเวลามีอลองขยี
จับ
เหรอ
นางเป็นใคร
ฉันเองสิงสา เธอใช่ไหมที่ฆ่าน้องชายฉันแล้วจะอยู่เลย
อ้าว อ้าวมั่วหรือเปล่า แม่นางไม่จริงหรอก
เธอจำไม่ได้เหรอ
อย่าไปเชื่อใครเขา
เพราะเธอคนเดียวทำให้น้องชายฉันต้องตาย
ไปเลย
ราชธิดาดินแดนแคว้นฟ้าละแม่
ใช่ฉันเองสิงสาราชธิดา
สงครามเอาเดี๋ยวทำไมอ่ะ ในการการสงคราม
รอบกัดก็เลย
ชนะและพ่ายแพ้มันต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อ
สู้ไม่ได้หรอก
ก็ได้
หาไม่เลือดไม่กลับไปซะดีกว่า
ฉันไม่กลับ ยังไงฉันจะเอาเลือดหัวเธอออก
ก็ได้ถามว่าแม้นางจะร้องได้อย่างความนางจะหน้าสีหน้าขวาน
สู้ได้เหรอ แน่ใจ มีแรงเหรอ โอ้โห
รอตาย ขอร้องละฆ่าฉันเลย
ตัวเมียทั้งนั้นเลย
เสด็จพี่
โอ้ย
เสด็จพี่มาทำไม
โอ้ย
ฆ่าฉันเลย
ใคร
อย่าไปขอร้อง
อย่าหนีนะ
จงโปรดยกโท
ไม่เชื่อ
ษ อย่ากอดกริ้ว
เสด็จพี่
บอกว่าสู้ไม่ได้
ฆ่าไม่ลง
แม้ท่านจะหิวกระหาย ฉันขอร้อง จะได้ไหม อย่าฆ่าให้ตายตัดตอน เพราะเรา เมืองมังระแม
เราขอโทษด้วย
เกิดการพ่ายแพ้เป็นผี
อย่าหนีนะ
แต่น้อง ไม่หนีหรอกมันจะ สาวเราคนนี้
นั่นไหมล่ะ
โปรดไว้ชีวิต ของหล่อน สิโรราบกราบกราน
เรียบร้อยตรงนี้
จึงใช้ คำหวาน อ้อนวอน
เออองค์นี้เรียบร้อยหน่อยองค์นี้ห้าวเกิน อย่าหนีดิ อย่าหนี
ครั้นจะเอาดาบเข้าเคลียเมื่อถูกเนื้อกระทบเล่นเอา นักรบดาบหลุด สายตาสดับ แล้วกับสะดุด พระเห็น แล้วต้องหยุดมองย้อน
อย่าหนีดิ
บอกว่าไม่หนี
ใจเย็นๆสิอุสา
นึกรัก
เผื่อช็อกไหมล่ะ
ด้วยใจ หรือก็ชักชื่นชอบ ไม่อยากเดินตาม ทวงคำตอบ มีความรักนอกสมร เมื่อสิ้นคำถาม
ตรงนี้เรียบร้อย
ของพี่ท่านเมคินปราบพวก กังฉินมีชัย ด้วยพระองค์บันดาลสิ่งที่ต้องการจะได้ หวนคิดเมื่อไหล ลุ่มร้อน เมื่อได้มีโอกาสกลางแท่นราชบัลลังก์ พระจะทูลขอนางแน่นอน ที่สำคัญตอนนี้ ดินแดนแคว้น มะระแมนั้น ตกต้องเป็นเมืองขึ้นโดยแล้วเจ้าเจียว
ครับผม
อัญเชิญเชิดธิดาทั้งสองของมะระแมเพราะทั้งอัญเชิญแม่นางคนนั้นด้วย
ใจเย็น
อ่ะ
ขอร้องล่ะ
คนเนี้ย
เชิญนางคนนั้นด้วย
เชื่อพี่เถอะ ยังไงเราก็เป็นอิรสตรี
ไปเป็นภาระ
สู้ชายอกสามศอกไม่ได้เขาบอกทำยังไงก็ทำอย่างนั้นแหละไปกับพี่
เชิญองค์หญิง เดินดีๆลื่นแล้วมาพาดพิงแล้วเดือดร้อน แหมไปเป็นภาระพระแท้ๆ